สามท่อเคลียร์สามท่อเคลียร์ move มาเลย
หน้าเตเดียมเคลียร์รออยู่
เดี๋ยว survey ให้อีกรอบ ทำไมกระจกมันแตกวะทีเล็ก
ของผมฟังผมเหรอ
ผมอยู่ตู้หมูกำลังเคลื่อนไป
เอ่อ ถือปืนนะพี่
ผมสั่งเพื่อนแล้วนะบอกว่าจุดหมายคือสามท่อนะสั่งรวบแล้ว
มันเคาะกระจก
เรื่องเรื่องเรื่อง
ฝั่งไหนพี่
ว่าไงว่าไงพี่อยู่บ้านซาเวีย พี่พี่พี่เข้าไปเติมน้องไม่ต้องห่วงอยู่แถวนี้แหละ
ฟังนะเชือกเล่นคู่กับก๊อตเวสตินเล่นคู่กับพี่ ไว้รู้หน้าที่ส่วนลุงตามที่คุยกัน
กลุ่มใหญ่เราตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
แลนชมเคลียร์พี่
ให้มันเร่งเครื่องกันไปสามท่อหมดแล้วตอนนี้
จะเซตกันก่อนที่สามท่อถูกไหม
ใช่เราจะเซตกันก่อนที่สามท่อ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ไม่ผ่านนะท่อขวาไม่ผ่านนะ
มามามารอบๆยังคลีนอยู่รอบๆยังคลีนอยู่มาเลย
เอ้ผมอยู่บ้านซาเวีย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เราเริ่มมาแล้ว
คันนี้เขายิงหลังมันติดป่ะพี่ติดหลัง
ติดติดติด
เวลาเจอรถตามอย่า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 พูดว่าเยอะนะเว้ยขอจำนวนแบบชัวร์คันสองคัน
ไว้พยายาม
อะไรเงี้ย
บอกเซโต้กับทันเดอร์ในรถอ่ะว่าให้กระซิบคุย whisper คุยกับไว้
หน้าบ้านซาเวียมาได้ปะพี่ก๊อต
หน้าบ้านซาเวียโดนเหรอ
ใช่ใช่โดนจับคันเดียวคันเดียวคันเดียว
มามามา
มามามาพี่ใกล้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 
ไปช่วยก่อนไปช่วยก่อนไปช่วยก่อนไกล
โอเคเขากลับเปิด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
recheck ดีๆเดี๋ยวพี่จะกลับไปย้ำอีกรอบนึง
จะเรียกเพื่อน
เฮ้ยพวกมึงฟังกูนะ
เหยียบมาเหยียบมาฟังเหยียบมาฟัง
เหยียบมาขยับมาบี้เข้ามาบี้เข้ามาบี้เข้ามา
ขยับมา
ไอเซตสองนะมึงรู้หน้าที่นะไม่ต้องตามไฟมึงเล่นปืนบนไฟเอาศพออกสื่อสารเล่นกันดีๆคุยกันดีๆส่วนตอนที่ชนคือมึงชนแบบชนแบบนัวเข้าใจปะไอคนถือ เอ็ม พี มึงปักดีๆนะเว้ยเอาให้พังให้หมดเอาให้เขาหล่นรถเยอะๆส่วนคนที่มีปืนแล้วรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ต้องรีบลงย้ำคนที่นั่งคนเดียวและยังไม่ต้องรีบลงมึงก็ไม่ต้องลงเข้าใจปะพี่กำลังบีบเซตสองอยู่พี่กำลังบีบเซตสองอยู่เฮ้ยแล้วมึงอ่ะหูอย่าดับ มันจะด่าจะบัฟอะไรอย่าสน
ปล่อยปล่อยเพื่อน
เข้าใจไหม
แล้วก็แล้วก็คำสั่งคำสั่งกูอ่ะที่กูสั่งว่าเซนเซลงอ่ะไม่ใช่ลงทั้งหมดนะเว้ย
เออ
เพราะกูเพราะกูไม่สามารถที่จะพูดได้นะว่าเซตไหนลงเซตไหนลง
เออ เซตสองรู้เรื่องนะ
กำชับเพื่อนด้วยว่าถือ
เข้าใจป่ะ
คุยแล้วครับเซตสองเข้าใจ
เท่านี้รู้เรื่อง ขอให้พร้อม มีแต่ใจสู้ทุกคนไปลุย
พร้อมพร้อม
เปิดชนไปลุยฮัลโหลในวอลมาคุยกิน
มาพี่มา
เชือกพี่อยู่นี่ฝั่งนี้ฝั่งคุณเหมืองปั๊มเดินเสา
มีไหน
โอเคพี่ผมบึ้งไป
พี่ดำผมขอตามลายกลุ่มใหญ่อยู่นะตอนนี้
ใช่ให้ไอ้ที่หลังอ่ะเพื่อนเราปะเบอร์สองคันฮัลโหลเพื่อนเรายังไม่ทันเลยเปิดเปิดเปิดเบรกก่อนเปิด
ไปเลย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 ไม่ต้องสนใจมันไงมันชนอยู่แล้ว
สุดท้ายมันชนสุดท้ายมันชนใช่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 
ชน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 
ไอ้บวกเลยบวกเลยไม่ใช่
ชนเลยชนเลยบอกเพื่อนชน
ชนเลยไม่รอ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  ไปเลย
ไปชนเลยไปชนเลยไปชนเลย
ไปเลยไปเลยไปชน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 เลยไม่รอไปชนเลย
สั่งชนแล้ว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 
ไปเลยไปชนเลยไปชนเลยดวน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 ไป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 
พี่ดำผมรอพี่อยู่
เวตินเราเล่นกลางหัน
พี่มาแล้วมาแล้วตามตามพี่ติด
กลางหันนะ กินอยู่นะ
พี่ดำผมแยกออกมาโซนไม่ไกลมาก
รู้เรื่อง
พี่ได้
ของพี่ตอนนี้พี่เป็น vision อาจจะไม่ต้องช่วยมาก
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ตอนนี้เราวนช่วยในไฟไปก่อน
พี่ดำ
กบมันแล้วกบมันแล้วกบมัน
มันจะเหลือบเหลือบชมพูพี่รถรถมันอะ
ตรงนี้ได้
เอกชมพูเห็นปะเอกชมพูอ่ะ
ข้างหลัง
ชมพู
สองหันสามคัน
ลุมดิลุมดิคันนี้
กบมันกบมัน
เฮ้ยเซตสองมึงโฟกัสในไฟ
ลุมดิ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 ลุมดอดิ
เซตสองโฟกัสในไฟฮัลโหล
จุดหน่อยตรงไหน
กูตามให้กูตามดอให้กูตามดอให้
เปิดเปิดขอบภาพในไฟด้วยเปิด
ยิงอยู่ภาคในไฟยิงอยู่
ไม่ยิงเปิดไม่ยิงเพสซิ่งกดดันมันพี่แตกพี่แตกหน้าหลังหน้าซ้าย
จับสองเซนโตโน่อะรถสองมัน
บอก อี พี นะผู้สั่งมันบอก อี พี แล้วบีบแล้วบีบแล้ว
พี่หน่อยไปช่วยเชือกแทนพี่หน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่ผมมา
ไปไปติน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 ไป
อยู่แทนอยู่แทนอยู่แทนอยู่เจอรถสี่เจอรถสี่
เราช่วยยิงในไฟก่อนนะ
จีผมจีผมจีผม
ไม่ต้องไม่ต้อง
กำลังไป
ตุ่มจัดเลย
คุณสอง
มามาจีไปตินมาช่วยกันกูกลัวมาซ่อมนะกลัว
ใช่ป่ะฮัลโหล
เห็นแล้ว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 
โตเห็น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 
ข่าวข่าวเปิด
เปิดชน
สามนะกูต้องออกนะ
เออผมโดนไล่จับอยู่
เชือกเชือกเอาไปซ่อม
ไอเชือกเอาไปเชือกไปไล่หลังให้อยู่หลังให้อยู่
เฮ้ยผมโดนไล่จับอยู่รถสี่รถสี่จับผมอยู่สองคัน
รถมันนะพี่จอด
ตามกูนะ
ไอพี่ดิ้งกดจีพี่ดิ้งกด
จุกกลับไป
เอาสั่ง อี พี
เชือกกลับไปจุกกลับมาเชือก
พี่โดนสองคันนะรถสี่กับดอน
ผมโดนผมโดนสองคันกันผมโดนสองคันเหมือนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรในไฟเป็นไงในไฟเป็นไงเปิดในไฟเป็นไงอัปเดต
กันเล่น
เปิดในไฟอัปเดตเปิดในไฟอัปเดตเปิด
สั่งชนแล้วสั่งชนแล้วสั่งชนแล้ว
รู้เรื่อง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 
สั่งชนแล้ว
ฮัลโหลวอใครซุนมึงมาวนในไฟนะโอเคป่ะมาวนใกล้ๆไฟนะ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
หนีไปเชือกหนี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 ไปทางอื่นเลี้ยวขวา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 
ตุนตุน
ได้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 
อันให้อยู่ ไม่ตามแล้วไปหาที่ซ่อมเพื่อนเดี๋ยวไปเติมไฟก่อน
ฮัลโหลมึงฟังกูเก้าหนึ่งสั่งลงแล้วเก้าหนึ่งสั่งลงแล้วเดี๋ยวกูจะออกไป move ไปซ่อมรถแล้วเดี๋ยวกูกลับเข้ามา
มีสองคันนะ
จับเต็มเลยข้างหลังมาหน่อย
นอกพี่
ฮัลโหลช่วยเวตินคนหนึ่งพี่ซุน
อยู่ใจเย็นใจอยู่
พี่แตกพี่แตกสามพี่แตกสามไม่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 ไวไวพี่พี่หลุดหมดพี่หลุดหมดพี่ต้องซ่อมรถไวช่วยเวตินหน่อย
หน้าคุกหน้าคุกหน้าคุก เอ็กตามผมอยู่นะตอนนี้
ฝั่งไหนวะฝั่งไหนเวตินฝั่งไหน
ขอภาพเปิดขอภาพหน่อยเปิดขอภาพในไฟหน่อย
อยู่ตรงกลางไม่อยู่ตรงกลางมันลงน้อยมันลงน้อยมากมันลงน้อยมากมันอยู่บนเนินเยอะ
มาแล้วเซนโตใช่ป่ะเซนโตใช่ป่ะฮัลโหล
ทำเวทเวทล้อมันแตกว่าเวทเวทติน
แตกแตก
ไม่ชนแล้ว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 
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วผมเห็นแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
รู้เรื่องรู้
วอสื่อสารอีกวอสื่อสารอีกวอขอ
รอนึงนะรอนึงนะรอนึงนะพี่กำลังกลับเข้าไป
เยอะมาก
รอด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 เล่นเลย
เวติเวติเวติรีบซ่อมเวติรีบซ่อมพี่จะกลับเข้าไปช่วยในไฟ
โอเครู้เรื่อง
สวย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 
มาแล้วผมมาพี่อยู่ไหน
หลังหลังไฟเราหลังไฟเราหน้าคุกใหญ่
นาโนยไม่โดนใช่ปะ
หน่อยช่วยยิงในไฟหน่อย
พี่กำลังวนเข้าไปช่วยยิงในไฟฟังพี่พี่กำลังวนเข้าไปช่วยยิงในไฟ
ตัดล้อผมแดงมาให้หน่อยตรงเขาหัน
แล้วใจเย็น
หนีนะผมหนีไปซ่อมนะผมหนีไปซ่อมนะเล่นกันนะคุยกันนะ
เพื่อนเพื่อนเอาศพออกเยอะมากเพื่อนเอาศพออกเยอะมากเดี๋ยวผมกลับไป
สวยสวยสวย
ไฟอยู่กับไฟอยู่
กูพี่กัดโฟกัสในไฟเลย
มาไม่โกศพเอาอยู่
เฮ้ยมีศพไปทิ้งผมแพทริกมีใครอยู่ฝั่งนู้นบ้างไหมไปเองไปเองไปเอง
ไปไป
ลงไปดิลงไปดิลงไปดิ
กลับมา
ศพทิ้งอยู่สองศพนะเพื่อนตายตรงไอ้นี่ตรงรางรถไฟ
ไปเองผมไปเองผมไปเอง
ไอ้ลุงฟังกูลุงตอนนี้กูดึงตอนนี้ตอนตอนตอนนี้ตอนนี้ดึงดึงดึงไอ้คนเฝ้าศพมาแล้วลุงช่วยได้ลุงช่วยได้มามาเดี๋ยวมา protect มา protect ช่วยแพทริกมา protect ช่วยแพทริก
มาแล้วมาแล้วผมมาผมมา
เดี๋ยวกูไปหอยจักพี่ไปหอยจักพี่ไปหอยจักพี่ไปหอยจักเอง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 
เชือกรางรถไฟเชือก
พิซิก้าพิซิก้าพิซิก้าในไฟในไฟ
ช่วยหน่อย
มันเฝ้านะมันเฝ้านะ
เราหลังไฟเราหลังไฟเราเชือก
เห็นแล้ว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 
ลุมดิลุมเชือกลุมดิรถมันจะพังเชือกมันโดนอีพี
เด้งเด้งเด้งดิเด้งเด้ง
ไม่เห็นตัวไปจักวะ
อยู่ในอยู่ในพุ่มพี่ให้ผมลงไหม
ไม่พี่เพิ่งลงเพิ่งลงเสีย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 งเพิ่งลงเพิ่งลง
พี่บอกพี่บอก
พี่ก๊อตมีเธอพี่ก๊อตขึ้นรถมีเธอ
เธอเล่นไหมเธอเธอเล่นไหมเธอ
เฮ้ยศพจักพี่ไม่เจอนะศพจักพี่ไม่เจอนะ
เอาเฮ้ยพี่ดับกลับมาในไฟผมโฟกัสพิซิก้า
รู้เรื่อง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 
พี่อาร์เซโนให้พี่อาร์เซโน
มีเอ็กมันอยู่เอ็กมันอยู่เอ็กมันอยู่
ตามกูนะ
ในไฟพาท่านในไฟเป็นไงบ้างบอกหน่อย
สื่อสารวิทยุ
อยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ไปกลางไปกลางไปกลางคนละน้อยไปกลางคนละน้อยแต่รีอยู่กำลังรีอยู่
ทีแรกยิงยางบนสิบสิบโดนนัดหนึ่งสิบโดนหนึ่งเห็นปะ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 ข้างหน้าที่ลงที่ลงคนหนึ่งเห็นนะที่ลงเบอร์นาโนมันเบอร์นาโนมันโดนไปสองนัด
โดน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 
สวยจริงมัน
ไม่มีกล่อง
ไปเลยไปเลยไปเลยผม
เฮ้ยไปช่วยช่วยเชือก
โดนโดนคนขับ
เชือกผมแดงใครที่ยังอยู่บนรถอ่ะช่วยเชือกหน่อย
อยู่ไหนพี่ขอที
แป๊บหนึ่งเฮ้ยมิดฟิลด์ตายในไฟมิดฟิลด์ตายในไฟ
มีเฟลตในไฟมีเฟลในไฟ
เชือกกีเชือกเชือกกีไอ้ในไฟเป็นไงบ้างเปิดเปิดพูดหน่อยพี่ได้เติมถูกไหม
มากเลยมากกำลังไหวกำลังไหวอะไรเรียกเพื่อน
เต็มหัว
ฟังกูถือศพได้ถือศพถือศพ
แต่บอกไม่วุ่นวายนะนิ่งๆนะเชือกไป
อยู่ไหนเชือก
อยู่หน้าคุกหน้าคุก
แดกอย่าวิ่งเลยวิ่งเข้าไปในไฟแดกอย่าวิ่งเลยวิ่งเข้าไปในไฟ
มีพี่ดำอยู่
ไอ้สีเหลืองโดนนะพี่
กดในไฟเยอะกว่าจีดำไม่เป็นไรไม่เป็นไรจีดำนี้ในไฟนะเอาไปช่วยเชือกเอาตรงเชือกให้ได้แล้วก็ในข้างในเล่นให้ให้ไหวนะเอิร์ธ
ฟังผมผมไปเอาเพื่อนสองคนนะตามมันอยู่
ยิงรถยิงรถหล่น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 
หาย
ตรงไหนวะพี่
ฮัลโหลฟังตอนนี้กูได้ตอนตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ดอนมันหล่นรถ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 อยู่ไกลๆดอนมันหล่นรถอยู่ไกลๆแท็กดอทแท็กดอทแท็กดอทพี่ต้องพี่ต้องไปซ่อมพี่ต้องไปซ่อม
ลุงลุงเอาลุงลุงเอาเคสเพื่อนหน่อยลุง
ไปกลางคนละน้อยมาก
ไม่มีคน
กลับมาแล้วพี่ดำซ่อมได้พี่ดำ
เพื่อนกลับมาพี่ต้องเอาเพื่อนกลับมาเพื่อนโดนทิ้งพี่เพื่อนโดนทิ้ง
คือผมดูให้
กู้ต้องช่วยกันกู้เขากังหัน
รอแป๊บนึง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 
จับแทนนะ
พี่มาพี่มาเชือก
ซ่อมรถอยู่รอไปหนึ่งซ่อมรถอยู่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 
อยู่ตรงแม็กบังเก็ต
เฮียตรงหน้าคุกใหญ่โคตรเยอะอ่ะมันมาสามคันอ่ะรถประมูลมันอ่ะ
ลงหนึ่งบนเขา
กูอยู่กูอยู่กูอยู่
ไฟกลางไฟไฟกลางโดนนะไฟกลางโดนนะไฟกลางโดนนะ
โดน
ยิงหน่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมึงบอกมึงบอกเพื่อนเข้าเข้าเฟสเข้าเฟสรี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 
เดียวรีอย่างเดียว
ไม่ไม่มีคนให้รีพี่มันโดนออกเยอะมากรี
เล่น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 พี่ก๊อต
ตอนนี้ไฟกลางเป็นไง
ยังไหวไหมยังไหวไหม
โดนไฟกลางโดน
ไหวไหมยังไหวไหมกูจะไปเติมสี่คน
จี้ผมจี้ผมจี้ผมปั๊มในโลมาหน่อย
โดนโดนโดนคน
ไอ้
เขาหัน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 
ผม
ยิงไว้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 
รีโหลดรีโหลด
ไอ้วอลต้องช่วยเขาหันนะ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยจี้ผมจี้ผมจี้ผม
เนี่ยผมอยู่
มาแล้ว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 ใกล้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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รถนะ
โดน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 ล่วง
เล่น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 
ข้างหลังพี่ข้างหลังอีกคนสิบ
เจอละ
ทีเล็กเอาขันรถสี่ดิ
โดนนะบนเขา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 โดนนะยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
ยิงให้อยู่ก่อนยิงให้อยู่ยิงให้อยู่กลับขึ้นรถให้ได้กลับขึ้นรถให้ได้
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้หมูขึ้นได้
อยู่บนเขาวิชั่นก็อยู่บนเขาเต็มเลยเต็ม
โตโตให้หน่อยเซนโตเซนโต
สวยทีเล็กสวย
ยิงเซนโตด้วยเซนโต
เฮ้ยผมผมเอาหลุดมาคันนึงนะผมหลุดมาคันนึง
วิชั่นอยู่กับ
เอากบให้หน่อยยิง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 กบให้หน่อย
เซนเซนโดนผมเซนเซนโดนคนนะ
โดนโดนโดนเอ็กเอ็กเอ็กมงตุนจับ
โดนชนใส่เลยอ่ะยิงยิงคนซ้ำยิงเดียวยิงคน
เขาก่อนดิ
ยิงคนซ้ำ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 
ไอ้กัส
ยิงคนซ้ำยิงคนซ้ำ
ไอ้ไฟเป็นไงไอ้กัส
ไม่ไม่ผม
ก่อนตายก่อนตายก่อนตาย
ต้องกูเคลียร์เคลียร์คนได้
ขึ้นได้ป่ะพี่ไว้ขึ้นได้ป่ะพี่ไว้
ไม่ได้ไม่ได้ยิงกบยิงกบให้หน่อยยิงกบให้หน่อยยิงกบให้หน่อย
พี่ก๊อต
กินรถคว่ำ
ยิงกูยิงไว้ได้อะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอัปเดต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 
กลับมากลับมากลับมาขอคนลงพื้นคนนึง
ฮัลโหลพี่ดึงผมแดงมาให้สามคันพี่ดึงผมแดงมาให้สามคันเซนโตอยู่พี่รถสี่อยู่กับพี่
กลับมาตรงนี้กลับมากลับมา
ตอนนี้เหลือเซนโต
เล่นกลับมา
เซนโต
ยิงไว้ยิงไว้
ฟังกูดอทดอทอยู่ทางขวา
แป้งแล้ววะตอนเนี้ยฮัลโหล
เอาพี่ดอส
มันสุดเหมือนกันมันแตกสี่คนขับรถ
ในไฟปะ
ทีเล็กอย่าอย่าอย่าทีเล็กอย่าลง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 
โอเคโอเคพี่
ฮัลโหลเซนโตหล่นเซนโตหล่นเซนโตหล่นไปแล้ว
ผมหลุดแล้วผมหลุดแล้วผมหลุดแล้ว
เอ้ยรถสองนี่ว่ะนั่งสอง
ใช่ใช่ใช่พี่
ถ้ายืนเยอะแล้วออกเลยออกเลยออกได้ออกออกออกได้ออก
เอาเดี๋ยวพี่รอนะ
ชิวพี่ชิวคือกูเพิ่งโดนยิงนัดเดียวเนี่ย
โดนดอทไล่นะพี่
ไม่โดนเลย
รอรอรอ
เออเนี่ยวิชั่นมันเด็ดอย่างนี้แหละ
รอรอรอพี่
ตามอยู่
ป้าพี่
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
มีผู้ติดตามกูนะหน้าตู้ประชาชน
ตู้ประชาชน เนี่ยพี่ซ่อมได้พี่ซ่อมได้
ไม่เป็นไร
ตามอยู่ไกลๆ
อยู่
อยู่กับพี่ดิ้ง
กูสุดนะหน้าตู้ประชาชน
พี่
พี่ลงน้ำได้ปะไหวปะ
เพิ่งหลอดว่ะ
ไม่มีดอไปเติมพี่ด้วยเชือกระวังนะ
ดูหน่อยดูหลังหน่อย
อยู่อยู่พี่มามามา
ในวอลมีเพื่อนนั่งข้างปะ
ดิดดิ้นอยู่ดิดดิ้นความความความ
กูไม่มี
น่าจะเพิ่งฝึกขับรถ
เอากูไปนั่งด้วยได้มามามารับกูพาวกลางเมือง
ไอ้ใครที่ไม่ได้นั่งใครนั่งเดี่ยวไปรับลุง
แต่ตามอยู่นะพี่แต่ตอนนี้ยังยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ไม่ไอ้เวทติงกูต้องไปกับมึงเอาประมูลนั่งสองไปก่อนเอาประมูลอ่าเชือกอะ
สองคัน
เชือกจุนเหรอคุณดำอ่ะ
อยู่ไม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 ่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเอาคนอื่นไปก่อนเดี๋ยวจะหาทางซ่อมรถแล้วเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน
ผมรอดกับเซโต้นะเดเดอร์ตาย
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
งั้นงั้นฟังฟังแผน
หมดยังหมดแล้วพี่ไฟ
หมดไปแล้ว
ไว้มาเอากู
ไม่รู้ในไฟมาคุยกันยังไง
ลงอยู่ไหนลงอยู่ไหน
มาอยู่ในเมืองอยู่ในเมือง
ไปฝั่งอีกฝั่ง
ฟังฟังฟังนิดนึงพี่ไว้รอดใช่ไหม
แต่มันลงมาข้างล่างแล้ว
ปุ๊บ
โอเค
ในในในรถพี่ไว้ไม่กี่คน
มันมาพี่มันมามันมามันมาพี่มันมามันเห็น
ตามกูนะปั๊มมันชนะ
มันเห็น
ตรงแลบ
ตรงน้ำแล้วนะ
โอเคพี่ เฮ้ยมันไม่เห็นพี่นิ่ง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 ไม่รู้มันเห็นหรือเปล่าเนี่ย
สรุปเห็นหรือไม่เห็นกูจะได้ลงไปซ่อม
ถ้ามันเหิน
จังหวะนี้พี่ไว้เป็นคนลงกลุ่มใหญ่ให้ผมหน่อย
โอเคได้
รู้เรื่องอย่างนั้นพี่ดำกับผมจะเป็นคนไล่เคสนะ
ยังยังพี่ยังไม่ซ่อมพี่ยังไม่ซ่อมมีไอ้รถ
คนโดนคนขับโดนคนขับ
รถสองอยู่พี่
จีหน่อยจีนะจีนะจีจีวินจีวิน
คนขับตัวนั้นหนึ่งคนขับตัวนั้นหนึ่ง
ทำกูนะไอ้เกียรติ
คนนั่งตัวนั้นหนึ่งมึงจะมาคมสู้กูได้ไงวะมึงจะมาคมสู้กูได้ไงวะ
อยู่ปั๊มหอยแล้วพี่ตรงปั๊มหอย
โอเคโอเครอดใช่ไหม
ไม่ไม่มันตามกูอยู่
โดนโดนโดนคนนั่งล่วง
ปะถ้าคันเดียวผมช่วยได้
มึงจะมาคมสู้กูได้ไงวะ
คนเดียวคนเดียวคนเดียวตอนนี้มา
คมสู้กูได้ไงวะ
ไอ้ไอ้เว
โอเคโอเคผมขับสวนมา
ไป
ขับตรงมาจบแคป
โอเครู้
ฮัลโหลมันอยู่พี่เยอะมันอยู่พี่เยอะมึงรีบไปช่วยเพื่อนมันอยู่พี่เยอะมึงรีบไปช่วยเพื่อนมันอยู่พี่เยอะสามคันสี่คัน
ขับตรงมาขับตรงมาผมอยู่
รอตรงจบแคปได้ปะหน้าหน้าจบแคปได้ปะ
จบแคป
ตามมัน
กูดึงกูดึงกูดึงให้มันยาวๆอ่ะ
ผมโดนเหลือหกนะพี่เหลือหก
พี่เหลือสอง
ดอนไม่มีพี่ก๊อตนะพี่ก๊อตอยู่หน้าคุก
เออผมอยู่หน้าจบแคปตอนนี้ตรงที่จบแคปเลย
มันเหลือร้อยเดียวล้อหลัง
ยิงไปเลย
ดิ้นคือโดนเหรอหรืออะไร
ถึงนะ
ไม่โดนหมายถึง
มันตามมาข้างหลังข้างหลังข้างหลังรอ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 มาเห็นปะ
ตอนนี้เหลือเอลซีอยู่กับพี่คันหนึ่งแต่พี่แตกสี่
ไปติดกูออกแล้วไปติดกูออกนะกูออกนะกูออกนะเพื่อน
ใช่ปะ
จำถ้าไม่ไหวลงน้ำก่อนเลยนะ
มันแตกสี่ยางลุงมันแตกสี่ยางไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยเพื่อนไปก่อนช่วยเพื่อนไปก่อนไม่เป็นไร
โดนคนพี่
ไปกูช่วยไหมเบส
ไม่เป็นไร
คือมันแตกสี่มัน control ยาก
โดนอีกโดนอีก
รอดหมดแล้วพี่เหลือพี่ตอนเนี้ย
เฮ้ยถ้าเหลือถ้าเหลือพี่มาแลนชมพูแลนชมพูเจอกันแลนชมพูในวอลเจอกันแลนชมพู
โอเคโอเค
แลนชมพูแลนชมพูมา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 แลนชมพูแลนชมพู
อยู่น้ำ
เออมาแลนชมพูเอาเท่าที่มี
สองคันนะมีเซนโตด้วย
ไม่เป็นไรเวตตินไม่ต้องมาเวตตินเอาให้หลุดเอาตรงนี้ไอ้ถ้าไอ้เวตตินโดนไล่อยู่พี่แตกสี่แลนชมพูหน้าแลนเจอหน้าแลนเลยเจอหน้าแลนเลย
มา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 
อยู่สองคันผมโดนไล่อยู่สองคัน
มามามาหน้าแลนมาเลย
คนคนเดียวคันเดียวหรือสองคันเนี่ยเจอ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 
หน้าแลนมาเร็วหน้าแลนมาเร็วหน้าแลนมาเร็ว
ผมนี่แลดำละ
นั่งโดน
ผมสี่คันเลยนะอยู่ผมสี่คัน
คนขับโดนคนขับโดนคนนั่งโดนรู้เรื่องรู้เรื่องเวตตินรู้เรื่องมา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 อีกมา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 อีก
กำลังครับจะถึงแล้วจะถึงแล้วแป๊บนึง
มาอีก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 
กี่คันกี่คันเนี่ยกี่คันขอข้าวหน่อย
คนขับโดนคนขับโดนสามคันสามคันมาเลยเร็วๆมาไหวไหวตรงนี้ไหวมา
พี่ดำพี่ดำไปซ่อมก่อนพี่ดำไปซ่อมก่อนดันให้อยู่พี่ดำไปซ่อมก่อน
ยัง ยังยังไม่ได้ไม่ได้มันลุมพี่เยอะ
มันมาเติมเยอะมันมาเติมเยอะนะถ้างั้นอ่ะ
คนขับโดน
เติมเยอะเติมเยอะผมเห็นสี่ห้าคันอ่ะ
สแต็กพี่หมดแล้วนะสแต็กพี่หมดแล้วนะพี่หาจังหวัดหนีก่อนนะรอก่อนนะ
เอาเลยพี่
โดนสองนัดพี่
เห็นแล้วนะพี่
ครับ
ออกย่างลุง
กูออกมาแล้วออกมาแล้วกูอยู่ไม่ได้กูมอไซค์
ออกออกออกช่วยเพื่อนออกเราช่วยเพื่อนได้
ไปเลย
ผมดึงอยู่สี่ห้าคันเลย
ออกนะออกนะดำหัวออกนะ
เออออกไปเลยออกไปออกไปพี่ยังพี่ยังซ่อมไม่ได้นะพี่ยังซ่อมไม่ได้นะพี่ยังอยู่ในสนามม้าพี่ยังซ่อมไม่ได้นะ
เหลือ
ไว้เข้ามาได้ปะไว้เข้ามาได้ปะ
อยู่ไหม
ได้เดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวพี่ลงมาขึ้นรถผม
มันไม่มีทางออกนะพี่มันอะ
ผมไม่มีนาโนนะสองคนกับเซโต้
ใช่ใช่มันมีทางออก
ผมแตกสี่อยู่เส้นเส้นหลัก
แต่เรามี
ขึ้นเหินใหญ่
หน้าแตกแล้วพี่หน้าซ้ายอะแตกแล้ว
สายแตก
อยู่เหินใหญ่นะตอนนี้
ทำไมเวสตินตายเลยอ่ะ
เออคือเชี่ยอะไรวะมันบอกก็อยู่สี่คันเมื่อกี้
พี่ดำโดนมันอยู่ปะ
ไม่ไม่ไม่โดนแล้ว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 
พี่สวยงั้นผมแยกเลยนะพี่
แยกไปก่อนแยกไปก่อน
เหลือช่วยผมไปรับผมไปรับได้อยู่
เดี๋ยวให้ปัดเดี๋ยวให้ปัดทีเล็กเดี๋ยวให้ปัด
โอเคพี่
ลอยปัดแล้วขึ้นรถ
ไม่พี่ผมปัดแล้วผมปัดแล้วผมเหลือหกอ่ะก็ปัดปัดไหมเหลือหก
ลงเป็นไงบ้าง
ไม่ได้วะ
เออปั๊มปั๊มรับสภามารับได้ไหม
โอเคโอเคลงได้เออที่ปื๊ดที่ปื๊ดพูดมาล่าสุดเลยเว้ยคือบอกว่าเพื่อเราศพไปทิ้งเขาไปทิ้งเยอะมากอ่ะแต่ผมวนไปซ้ายวนไปขวาคือมีแต่เขาหมดเลยนะแต่เหมือนเขาโอบเราตรงกลางเราอยู่ตรงกลาง
เฮ้ยพี่ยิงฟรี
เดี๋ยวเราเราตื่นเราตื่นหมดค่อยแก้ตอนนี้โฟกัสช่วยเพื่อนก่อน
รอจับเวลาห่อ
มันอยู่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 ที่สนามม้าพี่นะ
แตกสาม
แตกแตกแตก
พี่รอดยังเอาพี่รอดหรือยังตอนเนี้ย
ยัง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  คือตอนนี้มันเอาวอลมาแท็กพี่ที่ที่สนามที่สนามอะ
เยอะนะพี่
เยอะนะแทบอยู่นี่หมดเลยนะแทบอยู่นี่หมดเลยนะสี่ห้าคัน
โอ้โหห้าพี่ห้าคัน
พี่น่าโดนนะพี่น่าโดนนะโดนชนโดนชน พี่โดนนะพี่กับทีเล็กโดนนะปล่อยนะพี่กับทีเล็กปล่อยนะโฟกัสช่วยเพื่อนนะ
ลุงอยู่ไหนอะอยู่ในปั๊ม
ลงเลยลงเลยไม่ใช่วอลลงไม่ใช่วอลลง
คันไม่มีของส้มปะขอดิหมดวะ
อยู่ในอยู่ในอยู่ในสนามม้าถ้าใครแวะมีได้มานะข้างในสนามม้า
เอาเอา ไปไปกลับไปหน้าคุกได้ไหมกลับไปหน้าคุกเลยกลับไปหน้าคุกเลยกลับไปหน้าคุกเลย
พี่ต้องลงไปสั่งไฟใหญ่ ไม่ได้ผมลงไปสั่งไฟใหญ่ไม่ได้ ต้องให้น้องๆมัน
วอพี่วอ
มันนี่กันครับ
วอ
มาวอมาวอมา
คือข้างนอกอ่ะเขาอยู่กับเราเยอะมากเยอะกว่าเราอีก
เหลือรถสี่ใช่รถสี่หาไม่เจอหารถสี่ไม่เจอ
ผมไม่รู้ว่าเซตสองเรามาเล่นกันตาม point ที่วางหรือเปล่า
กลับกลับกลุ่มใหญ่เลยกลับกลุ่มใหญ่เลย
คือตคือเซตสองต้องเล่นตามต้องเล่นตามที่สั่งให้ได้
ไอ้วอไปเติมน้ำมันวอไปเติมน้ำมันเลย ใครปัก อี เอ็ม พี อ่ะ
อืมวิชั่นตอนโดนไม่มีล้อมันจะแบบมันจะ feel ประมาณแบบนี้แหละตอนที่วิชั่นไม่มีล้อ ขอให้ทีเล็กมีการคาตีน
เออพอแล้วพอแล้ว มีมีใครวะนั่งข้างมากูเนี่ย ไอวิน
ว่าไง
มีถุงห่อไหม
มีพี่มีมี
โอเคโอเคเดี๋ยวกลับไป มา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 เตรียมห่อ พี่เคมาหน่อย ไอ้ประมูลคันไหนมารอดบ้างอะ
ศพเหลือสอง
ไปไปไปทำอะไรให้เสร็จแล้วเหรอ
มันไม่คุกเข่านะมันตายเลยนะ
เออตรงตรงไฟเลย อันนี้วอในศพวอมึงเอา
มันน่าจะเหลืออยู่แล้วเพราะว่าคนเรามัน
เนี่ยเนี่ยหัวเหลืองไม่แค่ศพวอเนี่ยพี่เมื่อกี้ศพนี้ศพนี้วอ
เออคนเรามันมาไม่ครบ
หน่อยดิตรงนู้นอ่ะ
สามเจ็ดเอง
มีศพเหลือศพนึง
ไปไปถือศพกันหมดยังถือศพกันหมดยังถือศพกันหมดยัง
ไอ้วินไอ้วินกล่องซ่อมมาหน่อยวินมานั่งกับพี่ก็ได้วิน
มันมีสองศพด้วยพี่
ขอกล่องซ่อมหน่อยขอกล่องซ่อม
ตรงไหน
คนนึงอ่ะคนไกลๆ
เฮ้ย
ไปเรียกกัน
ศพเหลือสองศพไปเอาศพมาดิ
แปดเก้าหกแปดเก้าหกใครปล้นมาเยอะ
คือตอนนี้ในไฟต้องชนะแค่นั้น
ไอพิงรีเน็ตรอ
ศพมาหน่อยศพมาหน่อย
ยังยังไม่ห่อนะรอไอพิงไอพิงมันรีเน็ต
บอลบอลบอลมาใกล้ๆ
ไอพิงไอพิงรีเน็ตนะรอก่อนยังไม่ห่อนะเอาบอกเพื่อน
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยกินข้าวกินข้าวทำอะไรให้รอกินข้าวเซ็นรถ รอ
เอ้ยไอ้ไอ้ในกูแล้วน้อง
เนี่ยกูเห็นมัน
เรียกไอบัตมาเซนโตให้หน่อย
ไอ้นี่เหรอ
เออเออ
ข้าวหมดแล้วไม่มี
ออกออกเรียกไอบัตมาเซนโตให้หน่อย
ที่กูที่กูอยู่ไหน
ไปไหน เออเออสวยสวย สมเอาวินไปเฉิดเลยนะ
เอามาก็ได้พี่ปื๊ด
ต้องให้มันตายกันยากๆอ่ะ
มาวินแบบพี่นะ
ต้องให้มันตายกันยากๆหน่อยวะในไฟอ่ะ ตายกันยากๆหน่อย เล่นเห็นไอ้ช้อนเล่นปะเออตายยากๆแบบไอ้ช้อนอ่ะ
ได้ยินเปล่า
มันทำมันได้ปะวะ
มาหาเซนโตหน่อย
ไปนะจก
เรียกไอ้บัสมาที่เซนโตบอกให้มันมานั่ง
ไอ้บาสไอ้บาสมาเซนโตไอ้บาสไปเซนโต ไอ้โอ้หมูกรอบ
ไม่ต้องรอพิงก็ได้พร้อมยังพร้อมยังไม่ต้องรอพิงก็ได้
กินข้าว
โต
กินข้าวแป๊บนึงกินข้าวอยู่
กินข้าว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 
มึงต้องการตัวร้ายอย่างกูแล้วเหรอ
ไม่ต้องการตัวงูสองตัวต้องการ
ผลงาน
ตัวงูสองตัวต้องอยู่ด้วยกันวะ
ไอ้ยาข้างนอกแม่งดึงให้โคตรเยอะ
มึงกินข้าว
ในวอนี่คันหนึ่งโดนสามคันโดนสองคันสามคัน
เฮ้ยเอ็กซ์คูซีฟนั่งเดียวนะจะนั่งคู่นะ
เอกกูสิบนั่งเดียวนะอย่านั่งคู่เอกกูสิบ
ไอ้บัสศพมึง
ได้เดี๋ยวผม
ธรรมดาใช่ปะไม่ใช่วอใช่ไหม
ใช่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 
โอเคกูหมายถึงมึงกินข้าวในเกมไอ้สัตว์
ไม่มีข้าวไม่มีข้าว
แล้วมันหลอกข้าวมึงนะ
เท่านั่งเดียว
นักรบไม่มีนักเลเหรอ
ไอบอลมีข้าวปะ
น้อยคนมีรถก็ได้มอสน้อยคนมีรถก็ได้
ใ
ครมีรถเอา
แต่ว่าไอ้วิน ไหน ไอ้ตัวไหนอะ มึงเช็คดิใครลืมใครไอ้เหี้ยไหนลืมพกบูอ่ะปืนสามอ่ะมึงเช็คดิ
มันมีลืมพกบูด้วยเหรอ
เช็คดิเช็คดิ
มึงสั่งให้ปนทุกคน
ไม่มีไม่ใช่
ไม่ใช่คนเนี้ยเอ๊ะศพเหลือปะเนี่ย
ใช่เหรอ
พกบู
หลบดิ
ศพเหลือปะเนี่ยนะ
แล้วรู้ได้ไงว่ามันลืมพกโบ
บ้าไม่มีมันไม่มีปืน
มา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 จะหอมรีเลิกปล้นได้แล้ว
เราจะกินข้าวไม่เสร็จรอแป๊บนึง
โอ้ยเว้ยเลย
โหในไฟใครมันลุมเรานี่ยิงได้หมดเลยนะไอ้เหี้ยหัวกระเด็นหมดอะยิงควันเอฟเฟกต์ขึ้นกระจายหมดอะ
ไม่มึงถามหาไอ้มือว่างมีรถอ่ะไอ้มอสมันไม่มีรถมึงถามหาดิ
เวลาอะไร
เอาเกมมามาเอานะนะหนึ่งสองสามห่อเลยห่อเลยห่อเลย
บัสห่อบัสไอ้บัส
กินแซบอยู่
ห่อแล้วใครแม่งยังอยู่บนรถอยู่เลยมึงยังไม่ลงมาห่อ
พี่เบสห่อดีพี่เบส
ห่อเลย
ไอ้มอสอยู่ไหนไอ้มอสไอ้มอสอยู่ไหนมอสมอส
เอาไอ้บอสตัวฟรีไปหน่อยดิ
น้ำเงินไหน
ก็ไปห่อไปเลย
รถไปอุ้มเลยมอสอะ
ไอ้มอสมานี่มอสรถหลุดเอาไป
เนี่ยไปรถหลุดเนี่ยไปรถมันหลุดคันนึง
แสดงว่าไฟนี้เขาไม่ออกเลยปะเราได้มาเยอะปะ
ออกเยอะแต่ว่าโดนจับหมดเลย
มามามาที่กูมีกูมีให้กล่องนึง
ห่อทะเลทรายห่อทะเลทรายพี่แกนมาครบในเมืองได้ป้ารถสี่มันรอดอ่ะพี่พี่ได้อุ้มไหมรวมในเมืองเลยรวมในเมืองเลยนอกเมืองช่างมันรวมในเมืองเลยบอกมันไปเล่นยื้อเข่าเยอะๆเล่นยื้อเข่าอะ
ไอ้เหี้ยเซตสองมันทำอะไรกันวะ
เล่นยื้อเข่าเยอะๆ